โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเจ้าการ์ดใหม่ที่เพิ่งเข้ามากันนะครับก็คือเจ้า อีโวอนุบิส นั่นเองนะครับว่าน้องโหดไหมหรือยังไงนะครับทุกคนแบบอยากจะหาไหมดู skill แล้วยังไงอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวดูแล้วก็เอาไปตัดสินใจกันแล้วกันนะครับแต่ผมคิดว่าความสามารถของน้องก็แบบความโหดนะก็เท่าๆกับกับพวกอัตรันอะไรประมาณนี้แหละแต่มันก็จะดีไปคนละอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอืมมันก็จะดีไปคนละอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึง skill ของอนูบิสกันก่อนดีกว่านะครับ skill เด้งที่หนึ่งนะครับผมก็คือเมื่อเราตก landmark ของตัวเองนะครับหรือก็ว่าก่อสร้าง landmark นั่นเองจะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เอฟเฟกต์พื้นที่หมอกนะครับผม แล้วก็มี skill ต่อมาก็คือเมื่อตก landmark ของตัวเองมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์เลือดไหลนะครับก็เป็นพวกแบบเอฟเฟกต์เลือดไหลก็คือเวลาตกในแถวเดียวกันก็เป็นแนวแบบทำลายโล่อะไรประมาณนี้นะครับก็จะช่วยเจาะโล่ได้เร็วขึ้นนะครับผมอ่าส่วน skill ที่มาต่อมา skill เป็น skill ที่สองนะครับก็คือเมื่อก่อสร้างครบสามอาคารนะครับโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ายตำแหน่งที่ยืนอยู่นะครับเมื่อไม่แสดงผลนะครับเติบโตทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็มี เมื่อตก landmark นะครับหรือว่าก่อสร้าง landmark โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดโอลิมปิกดูดหน้าหลังสี่ช่องนั่นเองนะครับแล้วก็มีแรนผุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว อีโวอนุบิส นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเล่นมาเป็นเซตนี้แล้วกันนี่ครับก็คือเจ้าหมวกไทเทเนียมนะครับแล้วก็เป็นหนามน้ำแข็งนะครับใครคิดว่ามีพื้นที่หมอกอยู่แล้วหนามน้ำแข็งมันอาจจะไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่มาก็ได้นะครับจริงๆผมใส่หนามน้ำแข็งมาเนี่ยเพื่อ combo กับไพ่ด้วยเผื่อแบบผมจะได้วิ่งกลับหลังเผื่อไปเตะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่าหนามน้ำแข็งเนี่ย ไอ้ดาบหนามน้ำแข็งเนี่ยมันจะมี skill ไปเลือกไปหน้าหลังใช่ไหมแล้ว skill ในไพ่เนี่ยมันก็จะมีหมัดเตะอยู่ด้วยนะครับก็เอามา combo ไปด้วยอีกทางหนึ่งนะครับหรือถ้าใครคิดว่าแค่หมอกมันพออยู่แล้วอย่างเงี้ยจะไม่เพิ่มหนามมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าหนามเนี่ยมันติดบนหมอกได้นะถ้าเรายืนอยู่ถึงจะเป็นหมอกของฝ่ายตรงข้ามขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอืมถึงจะมีเป็นหมอกของฝ่ายตรงข้ามขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะครับอืมก็แล้วแต่หลายๆคนอยากจะเล่นเซตไหนแล้วกันผมก็จะเล่นเป็นเซตนี้จริงๆมันมีหลายเซตที่น่าเล่นนะ นะครับก็อยู่ที่หลายๆคนแล้วกันว่าชอบเซตไหนหรือว่ายังไงนะครับหรืออาจจะแบบเอาหนามน้ำแข็งออกใส่เป็น paint board เข้ามากันตายหรือยังไงก็มันได้หมดนะแล้วแต่คนจะเล่นเดี๋ยวก็อาจจะเล่นให้ได้ให้ดูหลายๆเซตแล้วกันเดี๋ยวก็ลองดูเซตนี้ไปก่อน นั่นเองนะครับก็มีอีกเซตหนึ่งก็ใส่จี้นี้มาถ้าใส่จี้นี้มามันก็ไม่ควรที่จะเป็นต้องใส่พวกรองเท้าโล่เลยอย่างเงี้ยมันจำเป็นต้องใส่เป็นหลุมดำตัวนี้เข้ามาแทนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าใส่รองเท้าโล่เข้ามามันก็จะเป็นแบบ ความสามารถซ้ำซ้อนอะไรประมาณนี้อย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนั้นอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเลยเดี๋ยวนะครับเกมแรกนะครับผมมา โอเค นะครับ มามามานะครับผม อันนี้ไม่อัพบัฟนะครับอาจจะเอาไว้ใช้ลงแข่งนะครับผมอ่าเจอกับ หนูเอื้อยนั่นเองนะครับพกเป็นหมวกหุ่นไร้กามาด้วยนะครับแต่ว่าเป็นน้องค่อนข้างที่จะทำอะไรเราไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับน่าจะแบบ เป็นสายวิกอะไรประมาณนี้นะครับเราน่าจะฆ่าน้องง่ายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าก็น่าจะเลือกเป็นผลกระทบอยู่แล้วนะครับสำหรับไพ่นะครับผมก็เมืองแพงก็คงไม่ต้องห่วงเนาะเพราะว่าเรามีจัดงานอยู่แล้วนะครับแล้วเราใส่ไพ่เข้ามายังไงเมืองค่อนข้างที่จะแพงอยู่ นะครับผมเมืองค่อนข้างที่จะแพงอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ไม่ต้องค่อนข้างที่จะไปห่วงว่าเมืองไม่แพงอะไรยังไงนะครับถ้าใส่ไพ่เข้ามาแล้วตัวมันมีจัดงานอยู่แล้วนะครับผม โอเคไปต่อนะครับ หรือถ้าอยากให้แบบอยากได้แบบล็อกนั่นแหละอยากได้ล็อกก็นั่นแหละใส่อีแปนแปนเรือวาร์ปอะไรแปนเรือโล่อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะที่ผมให้ดูอ่ะอันนั้นน่ะนะครับ แล้วก็ไปที่ห้าต่อแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เต็งปะ เย้สวย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่
อ่าหมอกหมอกออกมาแล้วนะครับหรือถ้าใครคิดว่ามันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่มาก็ได้นะครับหนามน้ำแข็งสำหรับที่ผมบอกไป นะครับแล้วก็ผมจะกลับมาตรงนี้แล้วกันสร้างให้หมอกครบสามนะครับปึ๊บ
กรุณาเลือกพื้นที่
โอเคจัดงานนะครับหมอกติดไหมหนามน้ำแข็งติดไหมเดี๋ยวดูหนามน้ำแข็งติดเปล่า ชึบโอเคหนามน้ำแข็งติดนะครับผมก็อันนี้ก็เผื่อช่วยได้เหมือนกันนะเผื่อแบบเขามีโล่อะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงเขาจะไปลงหมอกแล้วได้ยังมีโอกาสโดนหนามน้ำแข็งอีกนะ นะครับมันก็แบบ ได้หลายอย่างนะครับได้แบบ ได้หลายทางนะครับจริงๆก็อยู่ที่ความชอบแล้วกันผมก็มาแนะนำเซตที่แบบ ผมชอบอะมันก็แต่ละคนมันก็ชอบเซตไม่ค่อยเหมือนเหมือนกันเนาะเดี๋ยวก็จะเล่นให้ดูในหลายๆเซตนั่นนั่นเองนะครับผม ก็ตอนนี้เอื้อยก็ต้องอยู่ในลายนั้นแหละถ้ามาลายนี้โดนแน่ๆนะครับถ้ามาลายเราโดนแน่ๆอ่าเมืองผุดอย่างดีนะครับเมืองผุดบ่อยมากนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์เรานะครับผม แล้วยังไงครับเอื้อยโล่ไม่มีอย่างนี้ถ้าทอยลงมานี่โดนแน่ๆนะครับ แล้วเขาสิบเอ็ดมาแล้วน่าจะโดนดักก่อนหรือเปล่าอ้าวไม่โดนดักครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมสิบไปแล้วกันเตะเขาได้ปะ เตะไหม
สิบสอง
เตะเออเตะไปดิ อืมแล้วไงสิบสองกลับหลังแล้วกันนะครับผม
สิบสอง
อืมดูดเลยไหม
ที่จะเปิดพิธีมอบ
ดูดเลยดีกว่าปะ <laughs> เมืองไม่ค่อยแพงนะจะตายเอาแล้วนะตกลงมาตายแล้ว แต่ตรงนี้ก็แพงอยู่นะ หกสิบหก เอ็ม อย่างเงี้ย
ยอดตาฉันแล้ว
โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปที่สิบแล้วกันนะครับผม
สิบ
อ่ะเราจะดูดเข้ามาตรงนี้กันก็เนี่ยก็อย่างนี้ก็แพงอยู่นะจริงๆถ้าถ้าไม่ต้องใส่เมืองล็อกยังไงมันก็แพงอ๋อเรียบไม่ดูดเฉยเลย มา
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะ
เท่าไหร่เนี่ยเพราะว่าเรามีจัดงานอยู่แล้วอ่ะเป็นร้อยกว่า เอ็ม แล้วร้อยกว่า เอ็ม บวกไพ่เข้าไปอีกก็น่าจะโดนสองสามร้อยอ่ะนะครับโดนสองสามร้อยอ่ะ นะครับ เรียบร้อยนะครับน่าจะไม่รอดแล้วจังหวะนี้แล้วกู้นะครับผมอ่า หนามน้ำแข็งก็ติดอยู่นะครับผมเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะหนามน้ำแข็งแล้วคอมโบกับไพ่อีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเผื่ออีกฝ่ายมีโล่ก็ใช้ดงใช้ดักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรียบร้อยโอ้โห <laughs> เขาออกเว้ยไอ้นี่เขาออกเว้ย เอ้ย
ตาฉันแล้ว
เพื่อนออกเหรอสิบสองกลับหลังไปเตะได้ปะล่ะ
double สิบสอง
หืมอยากเตะ อยากเตะ
เสี่ยงดวง
<laughs> อยากเตะเฉยๆนี่แหละ
เลือกพื้นตาฉันแล้ว
เออสี่ไปแล้วกันนะครับผมสามก็ได้ปะ
สาม
โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับดูไป
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
มา โอเคเมืองก็ถูกลงเยอะเลยนะจากจากไม่ได้จัดงานเรียบร้อยนะครับก็เมืองก็ค่อนข้างแพงนะครับถ้าใส่ไพ่เข้ามาก็ไม่จำเป็นต้อง
ยอดนักลงทุน
พกเมืองลงเมืองล็อกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเมืองล็อกก็ไม่จำเป็นนะครับหรือจากจะเล่นเซตนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับชอบเซตไหนนะครับแล้วอีกอ่ะเดี๋ยวให้เล่นให้ดูหลายๆเซตแล้วกันนะครับทุกคนเผื่อแบบหลายๆคนแบบอาจจะชอบเซตอีกแบบนึงอ่ะเซตนี้ใช่ไหมเซตนี้มันเดี๋ยวมาจะเอาต้องไพ่ออกใช่ป่ะ ปึ๊บมีโล่อยู่แล้วเราอาจจะต้องใส่เป็นจี้นี้เข้ามานะครับอ่าตัวนี้นะครับเพื่อแบบในกลับเมืองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อใช้ในการกลับเมือง นะครับอืมเพื่อใช้ในการกลับเมือง แล้วก็ถ้าไม่ใช้จี้นี้หรอมันมีอีกจี้ไหมที่กลับเมืองมันก็ไม่มีนะ อืม แล้วก็ยังไงแล้วก็เซตไหนอีกอะแล้วก็หมัดเตะอย่างเงี้ยก็ได้นะ อืมหรือจะเป็นหมัดเตะอย่างเงี้ยก็ได้นะครับใส่หมัดเตะเข้ามา เออ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับก็เซตนี้ก็โอเค นะครับ ขาดออฟเลยขาดออฟ double ไม่เป็นไรหรอก อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปนะครับเซตนี้ก็น่าจะโอเค นะครับก็มีหลายเซตอ่ะก็หรือจะอยากจะใส่ paint บง paint board มันก็มีหลายอย่างอ่ะที่แบบเราอยากถอดออกนะครับอืมก็อยู่ที่ความชอบผมว่าโหดโหดนะการ์ดนี้สำหรับผมคิดว่าโหด น่าเล่นทีมน่าจะ work มากเลยนะครับสำหรับการ์ดนี้แล้วแบบมีมีเจาะโล่ด้วยนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
นะครับเออ แล้วมันค่อนข้างมันมีเจาะโล่ด้วยไง
คนแรกทอยลูกเต๋าเลย
นะครับเอฟเฟกต์เลือดไหลอ่ะนะครับผมเจาะโล่
ต้อนรับเข้าสู่ arena
อืมค่อนข้างโอเคเลยอาจจะโหดกว่าอัตลันก็ได้มั้งนะครับอาจจะดูดีกว่าอัตลันก็ได้นะในมุมมองของผมอ่ะอาจจะดูดีกว่าอัตลันก็ได้ อ่ะ
Double
นะครับ
สิบ ตาฉันแล้ว
ไปแล้วก็ เดินหน้าไปอีกไปเพื่อน
สิบ
สำหรับโมเดลน้องก็สวยนะผมว่าค่อนข้างสวยค่อนข้างเท่อยู่นะสำหรับโมเดลนะครับ Anubis
สอง
โอ้ยเจอใครอะ <laughs> เจอดักเลนเหรอดักเลนสิบสี่วันด้วย อืม แต่ถ้าถ้าในความชอบของผมผมชอบเซตแรกมากกว่าไม่รู้ดิแล้วแต่ความชอบอะเนาะ
ตาฉันแล้ว
แต่ผมว่าเซตแรกมันดูแบบ มันดูไอ้นี่ดีอะนะครับผมเบิ้ลสองไปก่อนได้ปะ
Double สอง
เด้งไหมสวย อืม
สร้างแลนด์มาร์ค
เราเอาหลุมดำไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบสร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ กลับเมืองไหม มีกลับกลับเมืองได้กลับเมืองป่ะล่ะ ฟึบ โดนดิ โดนดิ แต่ว่าเมืองก็ค่อนข้างที่จะไม่แพงเพราะเรายังไม่ได้ไปตก อ่าโอเค เราได้ย้ายไปพื้นที่พิเศษ ไม่ได้กลับเมือง มันจะย้ายไปพื้นที่พิเศษ แล้วก็มาตรงนี้ต่อ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อันนี้เอาไว้เล่นสำหรับเหมาะกับพวกที่มีพื้นที่พิเศษนะครับสำหรับไอ้
ตาฉันแล้ว
ไอ้เจ้าจี้นี้นะ เมื่อกี้ผมเบิ้ลไปครั้งเดียวใช่ปะ เอาผมเบิ้ลสิบสองอีกดีกว่านะครับ ยังได้อยู่ยังได้อยู่
double สิบสอง
เด้งไหม ไม่เด้งนะครับ แล้วก็ไปที่ห้าดีกว่า
ห้า กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไป มา โอเค แล้วก็
สร้างแลนด์มาร์คมอบรางวัลพิธีมอบรางวัล
จัดงานนะครับ หลุมดำไม่ออกเลย
ยอด
นี่เขากู้สู้ว่ะ เลือดนักสู้เลือดนักสู้
สิบสอง
โอ้ย มีออฟกู้ด้วย แล้วเบิ้ลสิบสองไปลงเมืองเราในจังหวะนี้นะครับ แต่ว่าเขายังมีเงินพออยู่นะครับ จังหวะนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไง ยังไง
double
แล้วสิบมานะครับผม อืม เบิ้ลดีจังวะ <laughs> เบิ้ลดีจัง
ตาฉันแล้ว
สิบสองกลับไปเตะเขาได้ไหม เนี่ย สิบสองกลับไปเตะแล้วกันนะครับ
สิบสอง
ขอโทษนะเพื่อน ขอโทษนะ เราไม่ได้ตั้งใจที่จะเตะนายเลย
ไม่นะ ยึดพื้นที่กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลพิธีมอบรางวัล
ให้เมืองมันแพงๆเล่นๆก่อนเลย <laughs> จับเมือง อ่า สวยนะครับ กับเมืองสวย แล้วโดดลงตรงนี้ให้มันล็อกข้ามผ่านทางแล้วกัน
ที่จะย้าย
โอเค แล้วก็หลุมดำวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ดูดไป
ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
น่าจะไม่น่ารอดอะนะครับ แต่ไงมันก็ต้องลงไปที่หมอกอยู่ดีนี่หว่า
ยอด
โอเคนะครับ เรียบร้อยนี่ครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเซตละกัน ถ้าแบบเราอยากจะใส่จี้อีแปนนี่มานะ นะครับ จี้ เอ่อ อะไรวะ ถ้าเราอยากจะเป็นแนวแบบใช้เมืองล็อก เออ ใช้ ใช้ ใช้แบบพวกแบบเมือง เมืองล็อกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เล่นเป็นเรือ อ่า แปนเรืออวกาศมาเนี่ย ไอ้ไม่ใช่แปนดิ มันเป็นเรืออวกาศโล่เนี่ยนะครับ ก็ต้องเล่นคู่กับหลุมดำ Dimension แหละ แต่ถ้าใครอยากเล่นคู่กับรองเท้าโล่ถามว่าได้ไหมก็ได้แหละ แต่ว่าความสามารถมันก็จะซ้ำซ้อนเนี่ย เหมือนที่ผมบอกมันก็จะเป็นโล่ มันก็มีโล่อยู่แล้ว ก็แค่มีเพิ่มย้ายเมืองเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราอาจจะเป็นตัวนี้มันก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อาจจะน้อยกว่าตัวนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการกลับเมือง ถ้าเป็นบอลทองก็น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เออ ถ้าเป็นรองเท้าบอลทองก็จะน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ สี่สิบห้า ก็บางดีที่มีหลุมดำมาอีกความสามารถหนึ่งไง นะครับ ก็จะเล่นเป็นเซตนี้แล้วกัน ถ้าแบบแนวอยากใส่แบบเป็นเรืออว ไอเรืออวกาศโล่นั่นเองนะครับ ถ้าอยากใส่นะครับผม อืม แล้วก็มีอีกเซตหลายหลายเซตไหม มันก็มีอีกหลายเซตนะ แล้วอยู่ที่คนชอบอะนะครับ จะให้เล่นทุกเซตมันก็ไม่ได้ บางคนเขาก็ชอบเป็นเซตนี้ เซตนี้ เซตนี้อะไรอย่างเงี้ย นะครับผม อืม หรืออยากจะเล่นเป็นเซตไหนหรอ เซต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 ไหนวะอาจจะเล่นเซตบัตรบัตรเชิญก็ได้นะอาจจะอยากจะเล่นบัตรเชิญด้วยก็ได้นะ อืม หรืออาจจะบัตรเตะออกแล้วเป็นบัตรชงบัตรเชิญอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยเหมือนกัน นะครับ อืมก็อยู่ที่คนชอบบอกว่าชอบเซตไหนนะครับผมมันก็มีหลายเซตนะครับแต่ว่าผมค่อนข้างที่จะชอบแบบเซตแรกมากกว่า <laughs> ผมค่อนข้างที่จะชอบเซตนั้นมากกว่ามันดูแบบครบเครื่องดีมีมีโจมตีในหลายๆทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับผม นะครับอืมหรือใครอยากจะใส่แปนยานเข้ามาเลยก็ได้นะ <laughs> ใครอยากจะใส่แปนยานเข้ามาเลยก็ได้นะแล้วแต่ แบบพกแปนไปสองอันเลยอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนแปนยานพกเข้าไปสองอันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบใส่รองเท้าโล่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เหมือนกันอันนั้นก็ได้เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ความสามารถไม่ซ้ำซ้อนนะอันนี้ความสามารถไม่ซ้ำซ้อนนะถ้าใส่แปนยานเข้ามาอย่างเงี้ยก็คือมันจะสลับกันออกไงสมมุติถ้าแบบมันไม่ออกมันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปทั้งสองตัวแต่ถ้ามันออกตัวใดตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็จะไม่เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะมันก็จะสลับกันออกไม่ได้ซ้ำซ้อนเท่าไหร่นะครับอืมก็แล้วแต่อยากอยากจะใส่แต่ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยใส่กันมาหรอกนะครับอืมผมว่าส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยใส่กันมาหรอก นั่นแหละนะครับก็อยู่ที่คนชอบแล้วกันนะครับว่าชอบเซตไหนอะไรยังไงนะครับหรือจะเป็นรองเท้าโล่อย่างเงี้ยรองเท้า drop โล่รองเท้า drop โล่นี่ต้องเล่นกับเซตไหนวะ รองเท้า drop โล่เซตนี้ก็ได้เหมือนกันนะรองเท้า drop โล่ เออเซตนี้ก็ได้นะ แต่ไม่มีล็อกค่าผ่านทางเมืองไม่แพงอะดิ อาจจะเอาเป็นหมัดเตะออกอย่างเงี้ยใช่ไหม เอออาจจะเป็นหมัดเตะออกแล้วก็ใส่ไพ่เข้ามา ประมาณนี้ เออก็ประมาณนั้นแหละนะครับมันก็มีหลายเซตนะครับก็โหดนะผมผมว่าอาจจะดูโหดกว่าอัตลันด้วยซ้ำ นะครับอาจจะดูโหดกว่าอัตลันด้วยซ้ำนะครับสำหรับเจ้าตัวอนุบิสนี้นะฮะเองนะครับก็หลายๆคนความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแบบพี่ผมชอบเล่นเซตนงเซตนี้อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะครับผมบ๊ายบายไปแล้วครับ